ครับหลังจากที่มีคนมาถามนะครับว่าเอ๊ะจะถ่วงตะกั่วยังไงดีนะครับสำหรับการเหลาเหยื่อปลอม การถ่วงตะกั่วเนี่ยผมจะมี 2 แบบแนะนำนะครับ ก็คือถ่วงแบบนี้ก็คือตรงหน้านะครับ แล้วก็ตรงด้านหลัง นะครับ หรือจะถ่วงจุดเดียวก็ได้นะครับ หรือจะถ่วงเป็น 2 จุดก็คือมีด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ่วงใกล้ๆกันตรงนี้อีกหนึ่งก็ได้นะครับผม และสิ่งที่ต้องมีนะก็เป็นตะกั่วนะครับ แล้วก็ช้อนที่ทำการดัดแปลง นะครับ แบบนี้เพื่อเอาไว้ใช้หยอดตะกั่วนั่นเอง โอเคครับทีนี้เราจะเอาตะกั่วเนี่ยมาหลอมกันนะครับ ก็คือเอาตะกั่วไปวางบนช้อนนะครับ แล้วก็เอาไปลนไฟ นะครับ เมื่อมันเหลวแล้วก็ละลายแล้วนะครับ เราก็จะเอามาหยอดแบบนี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างของการหลอดตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นะแล้วก็เราสามารถเอาไปตะไบนะครับให้มันเรียบเสมอกันได้นะครับ นี่คือการถ่วงตะกั่วนะครับ ประมาณนี้ และนี่ก็คือตะกั่วที่เราหล่อเอาไว้นะครับ แล้วเราก็เอามาขัดให้เรียบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ